ว่าจริงๆแล้วคณะราษฎรปฏิวัติเพื่ออะไร แล้วรากฐานการพัฒนาต่างๆของสยามโดยสถาบันพระมหากษัตริย์ก่อนการปฏิวัติเนี่ยเป็นยังไง แล้วหลังปฏิวัติเป็นยังไง ลองคิดกันดูนะครับ แล้วจะได้คำตอบว่าคณะราษฎรเปลี่ยนแปลงการปกครองเพื่อต้องการมอบอำนาจอธิปไตยให้กับประชาชนจริงหรือเปล่า
เด็กและเยาวชนตกเป็นเครื่องมือ นะครับสื่อนิวมีเดีย short news ข่าวสั้น นะครับเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงทางความคิดนะครับสุดท้ายนำเด็กเหล่านั้นเข้าสู่คุกเข้าสู่ตารางนะครับและถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างไรก็ตามปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นคงทำให้เราเห็นนะครับว่าในเชิงงานสังเคราะห์กลุ่มนักการเมืองและพรรคการเมืองอยู่เบื้องหลังการกระทำในสิ่งเหล่านี้เพื่อมีเป้าหมายสูงสุดเพื่อให้พวกเขาได้มามีอำนาจเด็กและเยาวชนนิสิตนักศึกษาเป็นเพียงเครื่องมือทางการเมืองเท่านั้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจคงเกี่ยวข้องกับ กลุ่มที่มีการเคลื่อนไหวปลุกกระแสเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะครับไปดูเรื่องราวของอดีตก่อนนะฮะเพจลือเขานำเสนอเรื่องราวของอดีตที่ อาจารย์นักวิชาการพวกล้มเจ้าส่วนใหญ่นำเสนอบิดเบือนข้อเท็จจริงและคณะราษฎรที่เข้าใจว่าต้องการนำประเทศให้เป็น democracy หรือประชาธิปไตยสุดท้ายนะฮะต้องการให้ประเทศเป็นเผด็จการและที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะฮะไม่มีการเปิดให้พรรคการเมืองต่างๆแสดงความคิดเห็นได้อย่างเสรีในช่วงอดีตนะครับและนั่นไม่ใช่เป็นต้นแบบไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วไปดูการชุมนุมของ กลุ่มคนเสื้อแดง
นั่นหมายความว่า สามัญชนในประเทศนี้ เมื่อใดก็ตามที่อาจหาญลุกขึ้นมาและตั้งคำถาม เขาก็จะต้องกลายเป็นคนผิดคนโทษ หรือไม่ก็ต้องกลายเป็นคนบ้า คณะรศร้อยสามสิบ กลุ่มนายทหารชั้นยศนายร้อยเป็นส่วนใหญ่ รวมตัวกัน ต้องการเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง สู่ประชาธิปไตย ชะตากรรมของพวกเขาคือที่จองจำ จนเมื่อบ้านเมืองเกิดการอภิวัต รอยเชื่อมต่อทางประวัติศาสตร์ ก็ทำให้คณะผู้อภิวัตหยิบยื่นคืนเอกอิสรภาพให้กับคนเหล่านี้ ว่าคณะราษฎรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงเป็นบุคคลกลุ่มเดียวกับคณะราษฎรเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ในทางจิตวิญญาณและการเปลี่ยนแปลงสังคมไทย หลายคนบอกว่า ย่ำรุ่ง คืนวันศุกร์เมื่อเก้าสิบปีก่อน มันเป็นเรื่องที่คนกลุ่มหนึ่งนายทหารส่วนหนึ่ง ได้กระทำการชิงสุกก่อนห่าม เปลี่ยนแปลงสังคมทั้งๆที่ยังไม่พร้อม ไม่เหมาะไม่ควร ท่านที่เคารพ เมื่อฝ่ายประชาชนมีจุดร่วมสำคัญในตลอดเส้นทางประวัติศาสตร์ เราย้อนไปดูฝ่ายอำนาจ เขาก็ส่งต่อถึงกัน ในข้อต่อสู้ ที่ใช้กล่าวอ้าง และสกัดกั้นพัฒนาการของสังคมคือการบอกว่าประชาชนยังไม่รู้ ประชาชนยังไม่พร้อมประชาชนยังไม่ได้รับการศึกษาที่ดีพอ เรื่องนี้เป็นข้อกล่าวอ้าง ตั้งแต่ยุคพระองค์เจ้ากฤษดา จนถึงยุค น้องๆราษฎรในปัจจุบัน ผมจึงอยากยืนยันเสียตรงนี้ ว่าบ้านเมืองนี้ มันควรเปลี่ยนแปลง ไปตามวิถีทาง ไปตามธรรมชาติของสังคมมนุษย์ มาแล้วนานแสนนาน แต่ที่มันยังมีปัญหามันยังขัดแย้งมันยังต้องต่อสู้และสุ่มเสี่ยงจะสูญเสียกันอยู่ถึงวันนี้ ไม่ใช่เพราะเมื่อเก้าสิบปีก่อนประชาชนชิงสุกก่อนห่ามแต่เพราะชนชั้นนำชิงห่ามไม่ยอมสุก
การปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คณะราษฎรไม่ได้เปลี่ยนแปลงการปกครองเพื่อให้เป็นระบอบประชาธิปไตยอย่างที่หลายคนเข้าใจกัน แต่แค่อยากได้อำนาจอยากปกครองประเทศเองแล้วใช้พระมหากษัตริย์เป็นหุ่นเชิดเพื่อเป็นเกราะป้องกันไม่ให้ประชาชนลุกขึ้นมาต่อต้านหรือป้องกันไม่ให้กลุ่มอื่นๆลุกขึ้นมาแย่งอำนาจเพราะคณะราษฎรเห็นตัวอย่างจากประเทศอื่นๆแล้วว่าหลังจากเกิดการปฏิวัติล้มล้างสถาบันแล้วประเทศก็มีแต่ความไม่สงบจริงๆแล้วก็อยากจะพูดอย่างนี้นะครับ
แต่มันพูดไม่ได้ไง เวลาเราจะพูดอะไรสักอย่างอ่ะมันต้องมีหลักฐานมีเอกสารอ้างอิง อันนี้มันเป็นแค่ความคิดเห็น เราไม่สามารถที่จะพูดอะไรเรื่อยเปื่อยเหมือนที่บางเพจเขาทำกันได้อะเนาะ
งั้นมาเข้าเรื่องกันเลยไหมล่ะมาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงการปกครองพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยคณะราษฎรปฏิวัติเพื่อต้องการมอบประชาธิปไตยให้กับประชาชนจริงหรือเปล่า
ยังมีคนไทยจำนวนมากนะครับที่ถูกสอนให้เชื่อจากตำราเรียนว่าการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองพศสองพั พันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยคณะราษฎรทำไปเพื่อต้องการจะมอบระบอบประชาธิปไตยให้กับคนไทยแต่ถ้าว่ากันตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับความคิดแบบนี้เป็นความคิดที่ผิดเพราะถ้าย้อนกลับไปศึกษาเอกสารทางประวัติศาสตร์ช่วงก่อนและช่วงหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยเราจะพบว่าในวันปฏิวัติ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า คณะราษฎรพูดไว้ชัดเจนว่าพวกเขาต้องการทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้กฎหมายโดยมีรัฐสภาเป็นศูนย์รวมอำนาจอธิปไตยที่แท้จริงและให้มีธรรมนูญการปกครองหรือต่อมาเรียกกันว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายที่สำคัญที่สุดของประเทศที่แม้แต่พระมหากษัตริย์ก็ต้องทรงปฏิบัติตาม
ซึ่งสิ่งที่คณะราษฎรทำตอนนั้นเนี่ยเป็นการลดอำนาจของพระมหากษัตริย์ลงมา ซึ่งเขาเรียกระบอบนี้ว่าระบอบราชาธิปไตยอำนาจจำกัด ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตย แล้วตอนนั้นเนี่ยปรีดีพนมยงค์ยังเข้าใจผิดด้วยว่าระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเป็นรูปแบบเดียวกับระบอบสาธารณรัฐ ซึ่งเป็นระบอบที่ไม่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เรื่องนี้มีบันทึกไว้ชัดเจนนะครับอยู่ในประกาศของคณะราษฎรฉบับที่หนึ่งหรือในตอนนั้นที่เขาเรียกกันว่าประกาศฉบับใหญ่ ประกาศฉบับนี้ถูกร่างขึ้นโดยปรีดีพนมยงค์เพียงคนเดียวไม่เกี่ยวกับคนอื่นๆในคณะราษฎรนะครับซึ่งเนื้อหาในประกาศนอกจากจะมีการบิดเบือนและโจมตีราชวงศ์จักรีอย่างรุนแรงแล้วเนี่ยปรีดียังเขียนเอาไว้เองด้วยนะครับว่าระบอบประชาธิปไตยเนี่ยคือระบอบสาธารณรัฐ
อ้าวแล้วคำว่าระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันมาได้ยังไงครับ
คือในช่วงราวๆ สองสาม ปีหลังปฏิวัติเนี่ยพวกชนชั้นนำในสยามก็คือพวกรัฐบาลคณะราษฎรนี่แหละเขาเริ่มเกิดความเข้าใจเริ่มมีความรู้ในทางรัฐศาสตร์เขารู้ว่าระบอบกษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยกับระบอบประชาธิปไตยเป็นรูปแบบที่ไปด้วยกันได้แล้วประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยเขาก็ยังมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของประเทศเหมือนเดิมได้ซึ่งเรื่องนี้ในหลวงรัชกาลที่หกกับรัชกาลที่เจ็ดท่านทรงเข้าพระทัยมาก่อนหน้านั้นตั้งนานแล้วในหลวงรัชกาลที่เจ็ดท่านเคยทรงประกาศไว้ด้วยนะครับว่าจะให้สยามเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นประชาธิปไตยให้มีรัฐสภาที่มีพระมหากษัตริย์ปกครองตามรัฐธรรมนูญซึ่งก็คือระบอบการปกครองแบบเดียวกับประเทศอังกฤษนั่นแหละครับแต่ปรีดีพนมยงค์เขาไปเข้าใจผิดเอาเองว่าประชาธิปไตยเนี่ยคือระบอบสาธารณรัฐซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย
ทีนี้มาดูรายละเอียดของรัฐธรรมนูญกันบ้างไหมครับจากรายละเอียดสำคัญในรัฐธรรมนูญพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเป็นต้นมาเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเป็นการผูกขาดอำนาจการบริหารอยู่ที่คณะราษฎรโดยมีพรรคการเมืองเพียงแค่พรรคเดียวในเวลานั้นซึ่งจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยก็มีคนเริ่มตั้งพรรคการเมืองอื่นๆขึ้นมาบ้างแล้วนะครับซึ่งถือเป็นอำนาจของประชาชนอยู่แล้วตามหลักประชาธิปไตยแต่ปรากฏว่าไงรู้ไหมครับคณะราษฎรไม่อนุญาตครับ
ตรงนี้ย้ำชัดๆเลยนะครับว่าตอนนั้นรัฐบาลคณะราษฎรไม่อนุญาตให้จัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาแข่งกับพวกเขาทำให้พรรคการเมืองต่างๆที่เกิดขึ้นในตอนนั้นไม่ว่าจะเป็นพรรคคณะชาติซึ่งเป็นพรรคชาตินิยมหรือว่าพรรคคอมมิวนิสต์สยามที่เกิดขึ้นมาตอนนั้นสุดท้ายกลายเป็นพรรคการเมืองใต้ดินผิดกฎหมายไปเลยแบบนี้เขาไม่เรียกว่าประชาธิปไตยแล้วครับแต่เป็นการปกครองแบบคณาธิปไตยอำนาจนิยมมากกว่า
กลับมาที่รัฐธรรมนูญพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้ากันนะครับมีการระบุในรัฐธรรมนูญเลยนะครับว่าสสประเภทที่หนึ่งให้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนได้แต่สสประเภทที่สองจะต้องมาจากคนที่รัฐบาลคณะราษฎรลากตั้งหรือว่าจิ้มเลือกเข้ามาเท่านั้นแล้วให้พระมหากษัตริย์เซ็นรับรองมติและกำหนดให้เป็นแบบนี้ไปสิบปีโดยจะครบกำหนดในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า
แต่เรื่องยังไม่จบเท่านี้นะครับ เพราะว่าจู่ๆในปีพศสองพัน สี่ร้อยแปดสิบสาม ยังไม่ทันครบ สิบ ปีเลย รัฐสภาที่ยั้วเยี้ยไปด้วยสสคณะราษฎรก็ดันมีมติขยายเวลาลากตั้งสสประเภทที่สองเนี่ยออกไปอีก สิบ ปี โดยให้นับตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เป็นต้นไป ด้วยข้ออ้างที่ว่าประชาชนยังไม่พร้อม
นั่นหมายความว่ากว่าที่คนไทยจะสามารถเลือกตั้งสสประเภทที่สองตามรัฐธรรมนูญฉบับคณะราษฎรได้เนี่ยก็ปาเข้าไปตอนปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าหรือว่ายี่สิบปีหลังการปฏิวัติสองสี่เจ็ดห้า
แล้วไอ้การขยายเวลาออกไปอีก สิบ ปีเนี่ยเกิดขึ้นในสมัยของรัชกาลที่ แปด ซึ่งตอนนั้นพระองค์ทรงเป็นยุวกษัตริย์ เพราะฉะนั้นอำนาจในการตัดสินใจแทนพระองค์จึงเป็นของคณะผู้สำเร็จราชการ ซึ่งผู้สำเร็จราชการก็เป็นคนที่รัฐบาลคณะราษฎรนั่นแหละครับตั้งขึ้นมา แล้วตอนที่ในหลวงรัชกาลที่ เจ็ด ทรงสละราชสมบัติในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก็มีเรื่องความขัดแย้งกับคณะราษฎรในหลายประเด็นเหมือนกัน หนึ่งในนั้นก็คือประเด็นสสลากตั้งนี่แหละที่รัชกาลที่ เจ็ด ท่านทรงเห็นแย้งว่าไม่ใช่รูปแบบประชาธิปไตย
พูดได้เลยนะครับว่าตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าถึงสองพันสี่ร้อยเก้าสิบคณะราษฎรเนี่ยกินเรียบผูกขาดอำนาจทางการเมืองอยู่ฝ่ายเดียวเป็นเวลาถึงสิบห้าปีทั้งในรัฐบาลรัฐสภาคณะผู้สำเร็จราชการคณะตุลาการทั้งหมดนี้นะครับเป็นคนของคณะราษฎรทั้งนั้นเรียกได้ว่าคณะราษฎรมีอำนาจสามารถควบคุมอะไรหรือใครก็ได้แม้แต่สถาบันพระมหากษัตริย์
ส่วนประชาชนคนธรรมดายิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ประชาชนที่คณะราษฎรอ้างไว้สวยหรูในประกาศคณะราษฎรว่าเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยเนี่ยกลับมีส่วนร่วมในทางการเมืองน้อยมาก ประชาชนมีสิทธิ์เลือกตั้งแค่สสประเภทที่หนึ่งเท่านั้น แต่ถ้าใครเข้าชื่อร่วมกันจะตั้งพรรคการเมือง หรือว่าอยากมีบทบาทในทางการเมืองแล้วก็จะถูกคณะราษฎรยัดข้อหากบฏทันที ตัวอย่างก็มีให้เห็นแล้วนี่ครับ ลองไปอ่านดูเรื่องราวของนักโทษการเมืองในคุกนรกที่ตะลุเตาหรือว่าที่เกาะเต่าที่ทางรือเคยลงไว้สิครับ แล้วจะเห็นว่ารัฐบาลคณะราษฎรเนี่ยเผด็จการชัดๆ
นอกจากประเด็นเรื่องรูปแบบการปกครองรัฐธรรมนูญและการผูกขาดอำนาจแล้วเนี่ยนะครับนโยบายการปรับปรุงเศรษฐกิจหรือที่เรียกกันว่าสมุดปกเหลืองที่ร่างขึ้นโดยนายปรีดีพนมยงค์เนี่ยก็พิสูจน์ได้ชัดเจนครับว่าเป็นการเอารูปแบบเศรษฐกิจแบบคอมมิวนิสต์มาใช้แบบเดียวกับที่โจเซฟสตาลินใช้ในรัสเซียนั่นแหละครับรูปแบบเศรษฐกิจโดยรัฐที่ปรีดีอ้างโครงการอย่างสวยหรูที่จริงแล้วมันก็คือระบบนารวมที่ประเทศคอมมิวนิสต์ใช้อยู่แต่จริงๆแล้วน่ากลัวกว่าด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ารัฐต้องทุ่มเงินจำนวนมหาศาลไปกับโครงการที่เลื่อนลอยแล้วก็ไม่มีหลักการอะไรรองรับเลยอย่างเช่นการลงทุนซื้อที่ดินจากเอกชนซึ่งในเวลานั้นเนี่ยประเทศไทยยังมีที่ดินว่างเปล่าให้จับจองอย่างอุดมสมบูรณ์พูดง่ายๆว่าเราไม่มีทางรู้เลยครับว่าตอนนั้นเนี่ยคณะราษฎรรวมถึงปรีดีต้องการจะพัฒนาประเทศไทยให้เดินไปทิศทางไหนกันแน่
ทั้งหมดนี้คือประเด็นสั้นๆเนื้อๆนะครับเกี่ยวกับจุดประสงค์ในการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองของคณะราษฎรลองฟังแล้วก็คิดวิเคราะห์แยกแยะกันดูนะครับว่าจริงๆแล้วคณะราษฎรปฏิวัติเพื่ออะไรแล้วรากฐานการพัฒนาต่างๆของสยามโดยสถาบันพระมหากษัตริย์ก่อนการปฏิวัติเนี่ยเป็นยังไงแล้วหลังปฏิวัติเป็นยังไงลองคิดกันดูนะครับแล้วจะได้คำตอบว่าคณะราษฎรเปลี่ยนแปลงการปกครองเพื่อต้องการมอบอำนาจอธิปไตยให้กับประชาชนจริงหรือเปล่า
ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาคำพูดวาจาภาษานะครับสิ่งที่ราษฎรบอกไว้ที่มีพันเอกพญาพหลพลพยุหเสนาศาสตราจารย์ดรปรีดีพนมยงค์ นะครับออกมาบอกว่าเรียกร้องเดโมแครซีสุดท้ายก็เดินนโยบายในเรื่องของเผด็จการจริงๆแล้วเป้าหมายของเขาคืออะไร นะครับจนเป็นที่มาของการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชเป็นระบอบราชาธิปไตยหรือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข หรือพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญนั่นเอง นะครับสิ่งเหล่านี้ก็เลยเกิดขึ้นนะครับประเด็นที่น่าสนใจพอถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายนทุกทุกปีก็จะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งฮะออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องปลุกระดมเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงจะต้องนำประเทศเข้าสู่ประชาธิปไตยซึ่งในความจริงนะครับคณะราษฎรไม่สามารถนำประเทศเข้าสู่ประชาธิปไตยและสุดท้ายปลายทางของราษฎรส่วนใหญ่ประสบปัญหาในสิ่งสิ่งเดียวกัน ถ้าเราไปดูประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับคณะราษฎรเกือบทุกคน นะครับก่อนจะเสียชีวิตก็ได้เขียนบทความเขียนข้อความเขียนจดหมายบอกว่าไม่น่าจะเข้าทำการยึดอำนาจเลย นะครับและก็ไม่คิดว่าสถานการณ์จะบานปลายกลายเป็นสงครามความขัดแย้งระหว่างคนไทยกับคนไทย ระหว่างกลุ่มเอาเจ้ากับกลุ่มล้มเจ้าสุดท้ายคณะราษฎรนั่นแหละถูกกำจัดและหลบหนีออกนอกประเทศ นะครับที่ไปตายยังต่างประเทศก็หนีไม่พ้นปรีดีพนมยงค์ต้องไปตายอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสหลังจากที่ปรีดีก่อการกบฏนะครับกบฏวังหลวงนะครับปรีดีไม่ได้เป็นวีรบุรุษนะฮะปรีดีนะเป็นกบฏนะครับและก็หลบหนีสุดท้ายก็ไปหัวใจวายตายบนโต๊ะทำงานที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับกลุ่มขบวนการล้มเจ้านะครับที่นิยมชมชอบปรีดีพนมยงค์ก็ยกย่อง คำพูดวาจาภาษาสิ่งที่เสลักษณ์ของปรีดีพนมยงค์จิตรภูมิศักดิ์หรืออดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ นะครับขึ้นมาเชิดชูเหมือนเชกูล่า นะครับเพื่อ ที่จะปลุกคนที่ไม่เข้าใจนะประสาการเมืองนะมาเป็นเหยื่อมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อล้มล้างและเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับทุกปีนะครับกลุ่มขบวนการดังกล่าวก็จะมีการเคลื่อนไหวเรียกร้องแต่กระแสตอนนี้ประชาชนโดยส่วนใหญ่รู้ว่าสุดท้ายตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองหุ้นส่วนสังเกตให้ดีฮะ ม็อบที่มาก่อนมีเป็นสิบล้านคนเลยที่ชุมนุมกับกลุ่มกปปส.การชุมนุมถ้ามาเปรียบเทียบกันของกลุ่มเสื้อส้มกับกลุ่มเสื้อแดง ชุมนุมยาวนานเกือบสี่ปีแล้วเท่าไรก็ยังไม่ถึงสิบล้านคนสักทีนะฮะโดยส่วนใหญ่ประชาชนรู้จะมีแต่เด็กเยาวชนคนรุ่นหลังนิสิตนักศึกษาที่ไม่ประสาทางการเมืองตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองนะครับตามหลักทฤษฎีเรดการ์ดที่เริ่มต้น นะฮะจากโซเวียตรัสเซียและจีนนะครับนำหลักคิดนี้มาใช้เด็กและเยาวชนตกเป็นเครื่องมือ นะครับสื่อนิวมีเดียช็อตนิวข่าวสั้น นะครับเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงทางความคิดนะครับสุดท้ายนำเด็กเหล่านั้นเข้าสู่คุกเข้าสู่ตารางนะครับและถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างไรก็ตามปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นคงทำให้เราเห็นนะครับว่าในเชิงงานสังเคราะห์กลุ่มนักการเมืองและพรรคการเมืองอยู่เบื้องหลังการกระทำในสิ่งเหล่านี้เพื่อมีเป้าหมายสูงสุดเพื่อให้พวกเขาได้มามีอำนาจเด็กและเยาวชนนิสิตนักศึกษาเป็นเพียงเครื่องมือทางการเมืองเท่านั้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
แดนดินถิ่นไทย มันคงอยู่ในยุคของโลกใหม่ ราชาอีกองค์ ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไป มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้อมรวมใจ ทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆทรงงานอดทน เพื่อปวงชน ภาระนั้นมากมาย เหมือนที่ทรงสัญญา จะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดี จะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกาย หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจไทยเป็นหนึ่งร่วมกัน ทรงเพียรเรียนรู้ ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมือง ตามรอยพระบิดา พัฒนา สยามให้รุ่งเรือง มหาวชิราลงกรณ์ ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้วนภูมิใจ หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน